รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
อื้อหือโอ้โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หัวเราะคิกคักนี่นัดนี่เห็นนั่งเล่นโทรศัพท์แต่เช้าแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คุยกับใคร
นี่เขาจะคุยกับแฟนมันก็เรื่องของเขาคนโสดอย่างพี่เกี่ยวอะไรด้วยครับ
อืม
อืคนโสดอย่างน้องก็ไม่เกี่ยวครับผมไม่ต้องพูดเอองอนอีกเอาอืมไงคุยกับแฟนเหรอ
อ้าวมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิครับคนหล่ออย่างผมก็ต้องคุยกับแฟนอยู่แล้ว
โอ้โหไอ้คุยกับแฟนมีความรักอะไม่ติดเลยแต่ไอ้คนหล่ออย่างผมนี่อื้อหือหน้าเหมือนไส้สุดๆ
นิดนึงนะนิดนึง
อื งั้นมีแฟนแล้วแบบนี้รอบหน้าไม่ต้องแท็กมาแล้วนะขนมน่ากินก็ไม่ต้องส่งมาด้วย
เดี๋ยวนะ
หึ
มีการแท็ก IG กันด้วยยังไงสองคนนี้คุณแอบคุยกันหรือยังไงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นพูดแบบนั้นมันไม่ดีต่อแฟนผมนะถึงแม้แฟนผมจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็เถอะ
เอ๊ะ
โอ้โหไปทางหล่อซะแล้วโอเคผมให้เกียรติแฟนคุณก็ได้ผมไม่อำก็ได้ครับแล้วผมจะได้รู้ว่าคุณไปทางหล่อซะแล้ว
พี่นีนพี่นาสวัสดีค่ะอาไทยสวัสดีค่ะ
โอ้โห
พระวันนี้ไว้ผมยาวได้ด้วย
โอ้ยหมวยจ้านี่แล้วทำไมโอ้โหดูสิสีสันแสบตาหน้าตาผุดผ่องสวยเด้งมาแต่ไกลเลย
บ้าพี่นีนมันดูชัดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่จ้าเดินมานี่ออร่าเด่นมาเลยทำไมอ่ะเปลี่ยน skincare เหรอยี่ห้ออะไรอ่ะ
พี่นีนแค่ skincare อะมันไม่ได้ทำให้ผิวเราเปล่งปลั่งออร่าขนาดนี้หรอกค่ะมันต้องความรักค่ะที่ทำให้หมวยสดใสขนาดนี้
ความรักอีกแยะนี่ก็มีความรักนี่ก็มีความรักโอ้โหวิ่งเลยค่ะไปวิ่งทุ่งลาเวนเดอร์กันสองคนเลยค่ะ
พี่นีนพี่นีนก็ลองแกล้งๆชอบใครสักคนดูสิคะชีวิตมันจะ happy สดใส enjoy สุดๆค่ะ
สุดๆเลยเหรอ
สุดๆ
หรอ
หนูจ๊ะ พี่ดีใจนะ ที่เห็นหนูสดใสดูแลตัวเอง แต่พี่ก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้หนูต้องตกหลุมรัก
โอ้โห
อันนี้คือความรักหนูเหรอ
คุณพูดเองว่าคุณตกหลุมรัก คุณจะตกหลุมรักใครนี่ก็มีแฟนแล้ว
เออ
คุณแบงค์บอสก็หมายตาอยู่
เออ
เหลือหนุ่มคนนี้คนเดียวแหละ
หนูขาดลุงน้ำไปได้ยังไง
โอ้โหเอาไปรักษาคนนั้นนะ แต่ถ้าคุณจะตกหลุมรักลุงน้ำจริงก็ ผมหลีกทางให้นะ
พระเอกสุดๆ
ผมยอม เบื่อจริงผู้หญิงออฟฟิศนี่ต้องมาทะเลาะเพื่อแย่งเรา
โอ้โห พ่อเทพบุตร
ลุงน้ำ
ครับ
สรุปวันนี้ตอนกลางวันเราจะกินอะไรกันดีคะ
นั่นดิ ใส่ต้องรอบอสอ่ะ
บอส
พี่นิน สิ่งที่ผมคาดไว้จริงด้วย ลุงน้ำกับพี่หมวยแอบคุยกัน นี่เป็นไงชวนกันไปกินข้าวแล้ว เป็นไง
ไม่ บอง
อะไร
เดี๋ยวทุกคนก็ได้ไปกินข้าวด้วยกันอันนี้บอสชวนเขาไม่ได้ไปกันสองคน
อย่างนี้ก็แปลว่าพี่หมวยก็ยังโสดเหมือนเดิม ลุงน้ำก็โสดเหมือนเดิม แต่ว่าพี่ก็มีโอกาส ลุงน้ำโสด
จะได้มีผัวแล้ว อีนี่เอาไป รุ่นพ่อเขามีเมียแล้ว
อ้าว แต่แปลว่าผมมีโอกาส
ทุกคนขอโทษทีคุยงานนานไปหน่อยอะไปพวกเราเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
เย้
เก็บของเก็บของเก็บของ
นึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว
เอ้า คุณแบงค์มาทำไมอะคะวันนี้เราไม่ได้มีนัดประชุมงานกับคุณแบงค์ใช่ไหมนิว
แหมบอสสาบานสิว่าไม่รู้จริงๆว่าเขามาทำอะไร
สาบานก็ได้
คือจริงๆวันนี้ผมไม่ได้มาเรื่องงานหรอกครับแต่ว่าจะมาชวนคุณไอซ์ไปทานข้าวครับ
พอดีไอซ์มีนัดทานข้าวกับน้องๆแล้วนะสิคะทำไมคุณแบงค์ไม่ไลน์มาก่อนนะคะไลน์เราก็มี
อ๋อครับ พอดี ไม่อยากทักในไลน์ครับ อยากทักไปในใจมากกว่า
ถ้าขนาดนี้แล้วก็แต่งเลย
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลยโอ๊ย คิดกันไปใหญ่แล้วไม่ใช่
โอ้โห บอสคะงั้นเอางี้บอสไปกินข้าวกับคุณแบงค์ก็ได้ค่ะเดี๋ยวพวกหนูไปกินกันเองก็ได้
จะดีหรอแต่ บอสนัดพวกเธอไว้แล้วนะ ทานอะไรกันดีคะคุณแบงค์
อ๋อ
แล้วแต่คุณไอซ์เลยครับ
งั้นทานก๋วยเตี๋ยวดีกว่าค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำค่ะ
เอาน้ำข้นหรือน้ำใสดีครับ
น้ำข้นค่ะ
เอาหมูหรือเนื้อดีครับ
เอาหมูค่ะ
เอาหมูชิ้นหรือว่าเอาหมูสับดีครับ
เอาหมูสับค่ะ
อุ้ยเอาหมูสับแบบพิเศษหรือธรรมดาครับ
ไม่กินแล้วดีกว่าค่ะ
อ๋อ
ก็มันนานนะมันเยินเยอะอ่ะคุณแบงค์
ผมหยอกเล่นนะครับจริงๆเดี๋ยวพอเราทานข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้วเนี่ยผมขออนุญาตพาไปดื่มกาแฟด้วยนะครับ
รับกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นดีคะ
กาแฟเย็นครับ
รับลาเต้หรือมอคค่าดีคะ
มอคค่าครับนี่คุณไอซ์ไม่จบใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้ทานข้าวกันนะครับ
โอเคค่ะจบก็ได้ค่ะจบก็ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวบอสขอตัวไปทานข้าวกับคุณแบงค์ก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอโทษจริงๆนะจ๊ะ
ค่ะ
sorry
คู่นี้นี่เขาน่ารักเหมาะสมจริงๆนะน้องๆว่าไหมคะ
จริงค่ะ
หนูนี่เชียร์เลยอ่ะ
ว่าแต่ว่าเราจะกินอะไรกันดีเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
ยังไงดีอาไทยมีไอเดียอะไรไหม
เอางี้ดีกว่ากินนี่ไหม ไผ่ถัด
ผัดไทย
เย็นวุ้นซ้ำ
ยำวุ้นเส้น
เย็นตาโฟ
โยตาเฟน
ถูกแล้วไปกลับทำไมอ่ะ
ก็จะพูดผวนมาก่อนทำไมล่ะ
ไม่ต้องกินกันแล้วข้าวมัวแต่ชวนเล่นตลก
งั้นอย่างนี้เราปลาดีไก่อ้าว
ไปดีกว่า ไปที่รักกินข้าว
หมวย ปรึกษาอะไรหน่อยดิ
เรื่องอะไรอ่ะ
บอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยรู้กันแค่สองคนนะโอเคปะ
ได้ สัญญาด้วยเกียรติของคนสวยประจำออฟฟิศหมวยจะเหยียบเรื่องนี้ให้มิดจะต้องไม่มีใครรู้เรื่องนี้ว่าแต่เรื่องอะไรอ่ะ
คือพี่ว่าพี่เจอคนที่พี่แอบชอบเหมือนที่หมวยแนะนำแล้วอะ
ถามจริง
รู้ไหมครับว่าการจัดสรรคลื่นความถี่และการรักษาสิทธิวงโคจรดาวเทียมจะทำให้เราทุกคนมีชีวิตดีขึ้น สัญญาณถ่ายทอดสดชัดแจ๋วเหมือนไปนั่งอยู่ขอบสนามคุณแม่เข้าถึงความรู้ได้สบายสบายและยังเปิดโอกาสสร้างรายได้ใหม่ๆอย่างทั่วถึง
ขอบคุณนะครับ
ความสุขของบ้านหลังเนี้ยก็เพราะทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีการสื่อสารแบบไม่มีสะดุดไงล่ะ จัดสรรคลื่นความสุขเพื่อทุกคน
ลวงลวงลวงอย่าแชร์อย่าแชร์แชร์แชร์เรื่องลวงแชร์แชร์แชร์ข่าวจริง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 โปรดแชร์
Stop fake Spread fact
ตั้งสติก่อนแชร์
ข่าวจริง
หวย ปรึกษาอะไรหน่อยดิ
เรื่องอะไรอ่ะ
บอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยรู้กันแค่สองคนนะโอเคปะ
ได้ สัญญาด้วยเกียรติของคนสวยประจำออฟฟิศหมวยจะเหยียบเรื่องนี้ให้มิดจะต้องไม่มีใครรู้เรื่องนี้ว่าแต่เรื่องอะไรอ่ะ
คือพี่ว่าพี่เจอคนที่พี่แอบชอบเหมือนที่หมวยแนะนำแล้วอะ
ถามจริง
โอ้ยพูดใหญ่จังล่ะ
ทำไมอ่ะไปเจอกันได้ยังไงเขาเป็นใคร อายุเท่าไหร่ชื่ออะไรเจอกันได้ยังไงใครแนะนำมาบ้านอยู่ไหนพ่อชื่ออะไร
โอ้ย
อยู่ตำบลอะไร
โอ้ยพอแล้วโอ้โหตอบคำถามแรกยังไม่ได้เลยไม่รู้สักคำถามเลยเนี่ย
ตอบมาให้ไวเดี๋ยวนี้
ตอบไม่ได้ค่ะ
ทำไมอย่ามากันซีนกันตอบมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็คือไม่รู้อะไรเลยตอบคำถามอะไรไม่ได้ไม่รู้ชื่อไม่รู้ที่อยู่ไม่รู้ชื่อพ่อไม่รู้โคตรเง่าอะไรทั้งนั้นไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย
เดี๋ยวไม่รู้จักเขาเราไปชอบเขาได้ไง
เอาก็แบบเหมือนตกหลุมรักไงคือเขาอะคือไปกินข้าวแล้วก็เจอเขาตอนเที่ยงเจอบ่อยๆเขาน่าจะทำงานออฟฟิศใกล้ๆกันเนี่ยแหละแล้วก็เลยชอบเขาเพราะว่าเขาหล่ออะ
โอ้อยากเห็นหน้าพี่นินถ่ายรูปไว้ไหม
จัดให้
ไหนไหน
จริง อุ้ยก็มาหลายวันแล้วว่าแต่แอบถ่ายหลายวันเลยนะแบบมีเวลามันตั้งหลายรูปฟังดูก็อบอุ่นสุด
ทำอะไรอ่ะ
ก็ดูรูปผู้ชายที่พี่นินเขาแอบชอบอยู่ดิ
ๆบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยรู้กันแค่สองคนนะโอเคปะ
หล่อไม่เบาเลยเนาะนี่นะอุ้ย หลุดปาก
นี่หลุดปากหรือประโยคบอกเล่าเนี่ยฮะ ตั้งใจพูดจะชัดเมื่อกี้
แต่ถ้าไทยรู้แล้วอ่ะอาไทยต้องเหยียบไว้ให้มิดเลยนะพี่นัทด้วยเหยียบให้มิดเลยเพราะว่าพี่นินเขาไม่อยากให้ใครรู้
<laughs>
รู้กันสองคน
จ้า สองคนจ้า เดี๋ยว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  อันนี้คือ ทั้งสองคนต้องรู้ด้วยเหรอ
ถูกต้อง ผมต้องรู้พวกผมจะได้ช่วยพี่สาวอันเป็นที่รักยิ่งของผมเนี่ยได้ลงจากคานสักที
อ๋อ
เรื่องมันเป็นยังไง และคนนั้นเขาเป็นใคร
ก็เป็นหนุ่มแถวๆเนี้ยอยู่ออฟฟิศใกล้ๆเราแต่พี่นินเขาก็ไม่รู้ ว่าชื่ออะไรอยู่ออฟฟิศไหน แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าพี่นินเขาอะถ่ายรูปไว้แอบถ่ายไว้ด้วย
โอ้ยไอ้หมวยนี่พี่คิดถูกไหมเนี่ยมาปรึกษาเองเนี่ย
ถูกสิคะเพราะว่าน้องหมวยอะช่วยได้ทุกเรื่อง
ยกเว้นเรื่องตัวเอง
เดี๋ยวนะแสดงว่าเขาก็ไม่รู้เลยสิว่าโอนิวแอบชอบอยู่อะ
ใช่ค่ะพี่นัทเราจะช่วยพี่นินวิธีไหนดี
ไม่มีข้อมูล ไม่รู้จัก มีแต่รูป นึกออกแล้ว เอาวิธีนี้เลย
วิธีอะไรอ่ะ
ตอนนี้นะ กำลังเป็นกระแส อยู่ในโซเชียล
อ่า อ่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอผู้ชายที่เขาชอบ
อ่า
ผู้ชายในอุดมคติ อยู่บนรถไฟฟ้า
อ่าฮะ
แต่เขาไม่กล้าเข้าไปทักเขาเลยได้แต่ถ่ายรูปไว้เขาก็เลยโพสต์ลงโซเชียลของตัวเองว่า ใครรู้จักผู้ชายคนนี้ให้ทักมาหน่อยเขาก็โพสต์เลยโพสต์โพสต์โพสต์ คนแชร์กันเต็มเลยนะ
เฮ้ย ก็คือโพสต์รูปเขาโพสต์คลิปเขาโดยไม่บังหน้าไม่เบลอหน้าเขาเนี่ยนะ
ไม่บังสิเพราะถ้าบังเนี่ยจะขายโรตี
เฮ้ย
อันนี้หยอกไม่บังเพราะถ้าบังเนี่ยคนจะไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้คือใคร และถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนผู้หญิงคนนี้เขาจะส่งไลน์ให้เพื่อนๆเขาและเพื่อนๆเขาเนี่ยก็คงไปแชร์ลงกลุ่มต่างๆให้คนช่วยกันตามหา
หรอแล้วไงต่อแล้วเขาได้เจอกันปะ
เจอสิครับเจอไม่พอได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันด้วย
โห ยังกับซีรีส์เกาหลีอ่ะ
โอ้ยแต่พี่ว่ามันแปลกๆนะคือเราสามารถเอารูปเขาคลิปเขาไปลงโซเชียลได้เลยเหรอ
ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ต้องคิดเรื่องนั้นแล้วค่ะสิ่งที่จะต้องทำตอนนี้คือทำตามที่อาไทยบอกค่ะพี่หนูจะได้ลงจากคานแบบเลิศเลิศเชิดเชิดสักที
อ๋อ หรอ
โพสเลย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 
นี่เด็กๆคุยอะไรกันอะ
ประชุมหัวข้อพิเศษค่ะพี่ไอซ์ภารกิจช่วยพี่โอนินให้มีคู่แต่รู้กันแต่เราๆนะคะ จุ๊ๆค่ะ
อีป้องนี่มวยรู้โลกรู้จริงๆค่ะทุกคน
งั้นไอ้ว่าเชิญคุณแบงค์นั่งดีกว่าค่ะสงสัยเรื่องมันจะยาว
โอเค
ไหนไหนไหน คุยเรื่องอะไรกันขอดูหน่อย
บอลค่ะอันนี้คือ
จริงๆพวกผมเนี่ยให้คำปรึกษาเขาไปหมดแล้วครับแต่เขาไม่ยอมทำครับบอส
แล้วทำไมถึงไม่ยอมทำตามอาไทยอ่ะ
โอ้ยสรุปรู้กัน2คนเพิ่มเป็น6เลยเนาะทีนี้
2 2 2
พวกกัน
2 2 2เนาะ คืออย่างนี้ค่ะหนูเนี่ยไปเจอผู้ชายคนนึงคือเขาก็ค่อนข้างหล่อแล้วก็ตรงสเปคอะค่ะก็จะไปเจอกันแบบตอนกลางวันอะไรเงี้ยแต่หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไม่รู้จะไปเจอเขาที่ไหนคือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยแต่ว่าหนูเคยแอบถ่ายรูปเขาไว้กับคลิปเขาไว้น้องๆก็เลยแนะนำให้หนูอะเอาคลิปกับรูปเนี่ยไปโพสต์ในโซเชียลเพื่อตามหาเขาแบบเนี้ยค่ะ
เหมือนที่เขาแชร์ตอนนี้ใช่ไหมที่มีผู้หญิงคนหนึ่งชอบผู้ชายคนหนึ่งมากเลยเอารูปเขาไปโพสต์แล้วสุดท้ายสองคนได้เป็นแฟนกัน
ถูกต้องเลยครับคุณแบงค์นี่ติดโซเชียลเหมือนกันเนี่ยเรา
ใช่ครับผมเล่นทุกวันเลย แต่เอาจริงๆแล้วไอ้วิธีนี้มันอาจจะไม่ work ก็ได้นะครับ
คุณแบงค์ครับ ทำไมคุณแบงค์พูดแบบนั้นล่ะครับมันจะไม่ work ได้ยังไงสุดท้ายเขาเป็นแฟนกัน
ไอ้เคสเนี้ยที่มัน work อ่ะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเขาได้เป็นแฟนกันเขาเลยไม่ติดใจอะไรแต่ถ้าเราไปถ่ายคนที่เขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วหรือเราไปถ่ายคนที่เขาไม่ได้ชอบให้เราเอารูปเขาไปลงโซเชียลเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยยังไม่นับนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลด้วย
ใช่เลยค่ะการที่อาไทยแนะนำโอนิวเนี่ยอาจจะไม่ผิดกฎหมาย PDPA หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แต่ไม่เคารพในสิทธิความเป็นส่วนตัวของบุคคล โดยเฉพาะบุคคลที่ไม่ใช่บุคคลสาธารณะ
แต่การที่เราถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอติดคนอื่นแล้วมาลงในโซเชียลอะครับมันไม่ได้ผิด PDPA ไม่ใช่เหรอครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายกรณีนะอาไทยสมมุติว่าถ้าเราจะโพสต์คลิปหรือรูปลงโซเชียลเนี่ยโดยที่เราไม่ได้แสวงหากำไรหรือว่าหารายได้จากช่องทางนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ละเมิดพรบ PDPA แต่ถ้าคลิปหรือรูปนั้นเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นๆเนี่ยเขาก็อาจจะฟ้องละเมิดเราได้
บอสคะอย่างนี้หนูมีคำถามค่ะอย่างเช่นสมมุติเลยเนี่ยหนูโพสต์รูปใครสักคนลงไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยนะคะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมีคนอื่นมาเอารูปที่หนูโพสต์เนี่ยไปแชร์ต่อหรือทำการโพสต์ต่อแล้วใช้คำพูดดูถูกหมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้คือหนูผิดหรือว่าเขาผิดคะ
ก็ผิดทั้งคู่แหละจ้ะเพราะเมื่อไหร่ที่เรากดโพสต์เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และถ้าโพสต์นั้นเนี่ยนะสร้างความเสื่อมเสียให้คนอื่นเนี่ย นั่นคือผิดพรบคอมพิวเตอร์ และที่ออนิวถามพี่ว่าถ้าเราแชร์หรือว่าเราโพสต์เนี่ยมันจะผิดไหม ก็อาจจะผิดด้วยจ้ะ
พี่เข้าใจน้องๆนะครับว่าไม่อยากจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครหรอกแต่ว่าการที่เราเนี่ยจะเอารูปหรือเอาข้อมูลของเขาเนี่ยไปโพสต์ลงที่ไหนเนี่ยเราต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวก่อน ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเก็บแก้ไขหรือเผยแพร่อะไรก็ตามต้องได้รับความยินยอมก่อนไม่งั้นก็ถือว่าผิดทั้งหมด
แล้วถ้าในกรณีที่คนเขาไม่รู้ล่ะครับเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้เลยอ่ะแล้วเขาไปโพสต์ตามหาคนโดยใช้รูปอย่างเงี้ยฮะเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
เจ้าของข้อมูลนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์จะให้เราลบทำลายหรือแก้ไข หรือถ้าแบบรุนแรงที่สุดเลยนะก็อาจจะโดนฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนก็ได้ ต้องระวังไว้เลยนะไปเผลอเปิดตัวแต่เจ้าตัวไม่ยอมเปิดใจเนี่ยระวังจะได้เปิดกระเป๋าตังค์แทนนะ
ลวงลวงลวงอย่าแชร์อย่าแชร์แชร์แชร์เรื่องลวงแชร์แชร์แชร์ข่าวจริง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 โปรดแชร์
Stop fake Space Fact
ตั้งสติ
แชร์แชร์แชร์ข่าวจริง
ก่อนแชร์
การที่เราเนี่ยจะเอารูปหรือเอาข้อมูลของเขาเนี่ยไปโพสต์ลงที่ไหนเนี่ยเราต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวก่อน ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเก็บแก้ไขหรือเผยแพร่อะไรก็ตามต้องได้รับความยินยอมก่อนไม่งั้นก็ถือว่าผิดทั้งหมด
แล้วถ้าในกรณีที่คนเขาไม่รู้ล่ะครับเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้เลยอ่ะแล้วเขาไปโพสต์ตามหาคนโดยใช้รูปอย่างเงี้ยฮะเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
เจ้าของข้อมูลนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์จะให้เราลบทำลายหรือแก้ไข หรือถ้าแบบรุนแรงที่สุดเลยนะก็อาจจะโดนฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนก็ได้ ต้องระวังไว้เลยนะไปเผลอเปิดตัวแต่เจ้าตัวไม่ยอมเปิดใจเนี่ยระวังจะได้เปิดกระเป๋าตังค์แทนนะครับ
นี่ฟังข้อมูลมาเยอะขนาดนี้แล้วอะไหนลองบอกข้อมูลให้พี่ฟังซิทั้งทางตรงทางอ้อมนะว่าอะไรที่ทำให้ระบุว่าเขาคนนั้นคือคนนั้นได้อะ
ที่ผมรู้แน่ๆนะ เอาผมตอบยากสุดเลยอะ รูปกับคลิป
โอ้ ไม่เฉยเถอะ
ง่ายคือ
ก็สำหรับหนูคิดว่าน่าจะเป็นเลขที่ประจำตัวประชาชนค่ะชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
หมวยว่าต้องมีอีเมลเชื้อชาติศาสนาแล้วก็ข้อมูลทางการเงินค่ะ
ดี
แล้วพวกประวัติอาชญากรรมกับข้อมูลสุขภาพนี่เกี่ยวไหมครับ
ถูกต้องตามที่ทุกคนพูดเลยจ้ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเวลาเราจะโพสอะไรลงโซเชียลเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังจะโพสเนี่ยละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอยู่หรือเปล่า
รับทราบครับ
ถ้างั้นแล้วก็ภารกิจช่วยพี่โอนินให้มีคู่ก็ต้องกลับมาเบสิกแบบเดิม งั้นเดี๋ยววันนี้หมวยไปดักรอเขาเอง
โอ้ ใหญ่ไปมั้งเราอะ
ไม่ได้ค่ะพี่สาวจะต้องมีแฟน
อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวบอสไปเอง
อ๋อของหนูเนาะบอสเนาะ
เอาหมดอะจ้า ลุงน้ำ ทานข้าวเหรอคะ
ครับผมทานโจ๊กด้วยกันไหมครับ
เป็นเรื่องละ ไหนอะ ลุงน้ำ นี่มันไม่ใช่โจ๊ก
โจ๊กนี่โจ๊กหมู
เฮ้ย ไหนขอดูสิ โจ๊กไม่ใช่โจ๊กได้ไงล่ะ
ไม่ใช่โจ๊ก
แล้วมันคืออะไร
เพราะว่า โจ๊กต้องต้มให้เละ ถ้าต้มไม่เละมันไม่เป็นโจ๊ก โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า
ใส่จ้ะ
ใส่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่ไก่
โจ๊กชามเล็กชามใหญ่
ชามเล็ก
กินที่นี่หรือห่อไป
กินที่นี่แหละ
พิเศษหรือธรรมดา
ธรรมดา
โจ๊กใส่หมูหรือเปล่า
ใส่หมู
ใส่หมูสับหรือหมูบด
หมูบด
โจ๊ก โอ้ยโจ๊กหมดแล้ว เหลือแต่ผัดไทยกับหอยทอด
โอ้ยแล้วพูดทำไมตั้งแต่แรกไปพูดทำไมเลย
นี่
เดี๋ยวนะถ้าจะยืนเล่นมุกกันข้ามหัวบอสขนาดนี้ไปตั้งคณะไป
เอ้า ได้เหรองั้นผมลาออก
คุณผู้ชมบางท่านนะคะอาจจะยังสับสนค่ะว่า PDPA คืออะไรกันแน่ค่ะจากที่เราชมเรื่องเมื่อสักครู่นี้นะคะแม้ว่าเนื้อหาเนี่ยจะไม่ผิดกฎหมาย PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 แต่ก็เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลค่ะโดยเฉพาะการนำภาพของผู้อื่นที่ไม่ใช่เป็นบุคคลสาธารณะไปเผยแพร่ต่อ แต่ว่า PDPA มันคืออะไรกันนะได้ยินมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะคราวนี้เราลองมาทำความรู้จักกับเจ้ากฎหมาย PDPA กันค่ะ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 เป็นกฎหมายที่ได้ให้ความคุ้มครองและให้สิทธิในการเป็นเจ้าของข้อมูลของตัวเราเองซึ่งไม่ได้มีผลเพียงแค่กับบุคคลเท่านั้นนะคะแต่ยังรวมถึงบริษัทต่างๆที่ต้องได้รับอนุญาตก่อนเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวและภาพถ่ายอีกทั้งยังมีสิทธิดังนี้ด้วยค่ะ สิทธิในการได้รับการแจ้งให้ทราบถึงรายละเอียดต่างๆสิทธิในการขอระงับใช้ข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิในการขอแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิในการถอนความยินยอมใช้ข้อมูลหากได้ให้ความยินยอมไว้ สิทธิในการเข้าถึงและขอสำเนาข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิในการไม่ยินยอมให้รวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิในการขอลบทำลายหรือทำให้ไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้ PDPA ยังให้ความเกี่ยวข้องกับกฎหมายห้ามไม่ให้ภาพผู้อื่นเนื่องจากภาพถ่ายถือเป็นข้อมูลที่สามารถระบุตัวตนของบุคคลได้โดยสามารถแบ่งออกได้เป็น 1. การถ่ายภาพเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเช่นการอัปโหลดรูปภาพลงบนโซเชียลมีเดียที่ผู้ถ่ายภาพไม่ได้มีจุดประสงค์แสดงหาผลกำไรให้ได้รับการยกเว้นตามพรบนี้ค่ะแต่หากเป็นภาพที่สร้างความเดือดร้อนหรือมีเจตนาสร้างความเดือดร้อนอาจฟ้องละเมิดได้ 2. การถ่ายภาพเพื่อหารายได้ค่ะเช่นการจ้างถ่ายรูปงานรับปริญญางานแต่งยูทูบเบอร์หรือการทำคอนเทนต์ต่างๆก็จะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก่อนนำไปใช้นะคะ 3. การถ่ายภาพงานเพื่องานสื่อสารมวลชนเช่นภาพสำหรับข่าวภาพงานศิลปะจะต้องเป็นบุคคลที่ได้รับมอบหมายให้ถ่ายภาพดังกล่าวซึ่งต้องทำตามจริยธรรมหรือจรรยาบรรณวิชาชีพด้วยค่ะ 4. การถ่ายภาพโดยเจ้าหน้าที่รัฐ หากเป็นการพยายามหาหลักฐานเพื่อทำการสืบสวน ให้ทำตามข้อกำหนดและขอบเขตของกฎหมายที่กำหนดค่ะ จะเห็นได้ว่า PDPA เกี่ยวข้องกับเราทุกคน แล้วก็เกี่ยวข้องกับการใช้สื่อดิจิทัล สื่อออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะทุกคนล้วนแล้วแต่มีข้อมูลส่วนบุคคล จึงควรที่จะรู้สิทธิที่เราพึงมีต่อข้อมูลส่วนตัวของเราเอง ว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง ตามพรบนี้ หากผู้ใดหรือองค์กรใดไม่ปฏิบัติตาม ย่อมมีบทลงโทษตามกฎหมาย ซึ่งบทลงโทษของ PDPA นั้นมีทั้งโทษทางแพ่ง โทษทางอาญา และโทษทางปกครอง ซึ่งเป็นกฎหมายที่ทุกคนควรทราบ และตระหนักรู้ถึงสิทธิของข้อมูลส่วนบุคคลของเราค่ะ การใช้ชีวิตของผู้บริโภคสื่อในยุคปัจจุบันที่โลดแล่นอยู่บนสื่อออนไลน์ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือข้อมูลส่วนบุคคลของเราที่เราให้กับผู้อื่นไปโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี หวังว่าวันนี้คุณผู้ชมคงจะรู้เท่าทันในเรื่องของการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของเรา และเคารพข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่นนะคะ The Yes Sir รู้ไว้ใช่เลย